สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง ซี เอช ครับผมวันนี้พบกับผมหลังในเกม War Robot อีกเช่นเคยฮะคลิปนี้ก็เป็นการเล่นสนุกสนุกครับผมและมีสาระนำมาบอกเล่าต่อครับนั่นก็คือ การเล่น support ครับผมนะเพื่อนๆหลายคนครับชอบหุ่นที่ฆ่าตัวอื่นได้ง่ายๆหรือชอบหุ่นแนวบู๊นะครับ อะไรแบบนี้ครับแต่มี เพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่งครับที่ยังชอบเล่นแนว support นะซึ่งบอกได้เลยว่ามีความสำคัญกับทีมมากๆในการเล่นแต่ละครั้งนั้นถ้ามี support อยู่สักตัวสองตัวนะครับในทีมเนี่ยรับรองว่าสบายเลยเพื่อนๆเนี่ยจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็เรียกว่าเป็นกลุ่มอ่า อ่ากลุ่มเพื่อนที่เล่นเกม War Robot แล้วเล่น support เนี่ย เป็นอะไรที่ดีมากๆนะและหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าแหม support ต้องเสียสละใช่ครับผมการเป็น support นั้นต้องเสียสละแต่ support บางตัวนั้นก็สามารถที่จะ ทำลายคู่ต่อสู้และเดินเกมได้เช่นเดียวกัน ขออภัยครับผมก็เรียกได้ว่าจามกันทุกคลิปเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นเกมนี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ผมก็มากับน้องฟ้าแล้วก็น้องเจเหมือนเดิมครับน้องฟ้ากับเจ้าเจนะเจ้าเจนั้นเปลี่ยนจากสาย snipe ครับวันนี้จะมาเล่น support ฮะคอย support แล้วก็เป็นตัวอย่างให้เพื่อนได้รับชมกันนะนี่ฮะผมโดนยิงจังหวะนี้ครับ กระโดดลงมาแบบนี้ฮะแล้วก็มีน้องเจคอย support อยู่ด้านล่างนะครับการ support นั้นนะครับถ้าเราเล่นจนชินอย่างเจเนี่ยยังเล่นไม่ชำนาญนะครับก็คือพอ support ก็จะคอย support อย่างเดียวนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยได้เดินเกมเท่าไหร่นะครับ การเล่น support นั้นนะครับมีผลอย่างมากครับกับแท้งนะครับกับหุ่นสายแท้งแล้วก็หุ่นสายบางต่างๆนะครับเราเรารู้ว่า support เราอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปลงตรงนั้นครับนี่ฮะนะครับพอเลือดยุบปั๊บลงมาหา support ครับ นี่ฮะแล้ว support ก็จะฮิวให้เรา เรียกได้ว่าเติมกันไม่ได้หยุดเลยทีเดียวยิ่งเกมได้เปรียบแล้วด้วยนะครับยิ่งจะทำให้เกมจบเร็วขึ้นนะครับมันก็เป็นการเล่นแบบมีเสน่ห์นะทุกคนพูดง่ายๆเลยมันก็เป็นการเล่นแบบมีเสน่ห์ครับแหมไม่รู้ว่า ทุกคนคิดแบบผมหรือเปล่านะครับและหลายทีมอาจจะตั้งแบบว่าเล่นตัวเดียวกันหมดแล้วเข้าไป สกรัมกับคู่ต่อสู้นะหรือจะใช้แนวบุกแบบม้วนเดียวจบนะครับอันนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับพวกผมแล้วเนี่ยสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมชอบเล่นการเล่นแบบ มีสไตล์ครับผมเล่นแบบมีรูปแบบนิดนึงนะ อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับของพวกผมเล่นกันก็จะมีแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนครับแต่จะไม่บังคับกันนะว่าใครจะทำอะไรก็เลือกเอาเลยครับ แล้วเราก็จะมาปรับให้ตรงกันนี่ฮะ ยิงได้อีกแล้วครับผม นี่ครับ นี่เป็นข้อดีของ support เลยนะครับ ไอการแพ้การชนะเนี่ยมันพูดกันยากนะทุกคน บางทีเนี่ยอาจจะเจอทีมที่แข็งกว่านะครับ เป็นเรื่องปกตินะ ที่เล่นอยู่ในเป็นลีกหัวสิงนะครับผม มันก็จะลำบากนิดนึงนะหัวสิงต้นๆครับถ้วยยังไม่เยอะแต่ก็ นะ ก็ถือว่าเป็นการเล่นแบบสนุกครับ เล่นแบบมีแบบแผนครับ ได้คุยกันได้อะไรกันเป็นแบบนี้ครับ อยากให้ทุกคนมองแบบนี้มากกว่า เวลาเจออุปสรรคนะครับผม เราไม่อยากให้คิดว่าเฮ้ยเกมมันห่วย มัน bug นู่น bug นี่หรือโปรหรืออะไรบ้างครับ เกมทุกเกมนั้นมีแบบนี้ทั้งนั้นนะครับผม ก็เลยทำคลิปนี้ครับ มาเป็นกำลังใจให้กับสาย support ต่างๆนะนะครับ ต้องยกนิ้วให้ครับสาย support นี่ นะครับ ถ้าเล่นเก่งแล้วนี่สาย support ก็ฆ่าคนได้นะทุกคน นะครับ สาย support นั้นโหดๆมีหลายตัวนะครับอย่างอย่างดีมิเทอร์นี่ก็โหดนะครับ แล้วก็ หมอเทียเนี่ยครับ หมอเทียหรือเจ้าทรายเอ่อเจ้าเทียที่เราเรียกกันนี่นะครับ นี่ก็ไม่ธรรมดานะทุกคน ติดปืนกลางสองกระบอก ปืนเล็กสองกระบอกนะครับ มันสามารถที่จะ ทำลายคู่ต่อสู้ได้ด้วยนะในจังหวะที่แบบว่า แนวหน้านั้นหรือแท้งนั้นทำให้คู่ต่อสู้เลือดน้อยนะครับ support heal เลือดไม่พอครับ สามารถที่จะกำจัดคู่ต่อสู้ได้ครับ นะครับ ตอนนี้สกอร์นำอยู่มากๆเลยนะครับ อ่า นะครับ นี่ครับแบบนี้ฮะเห็นไหมครับ มี support คอยติดตามครับ นะครับ ถ้าใช้หุ่นคล่องๆนะ ก็จะคอย support ไว้ได้อย่างเต็มที่ฮะ นะครับแต่เกมนี้ครับมีความพลิกผันครับ มีจุด peak ครับทุกคน ตอนนี้เรามาดูเหมือนนำครับ เกมแบบสบายๆนะ เพื่อนๆต้องดูให้จบครับ นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้ครับนะครับ เกมทุกเกมฮะ มันมีความเขาเรียกอะไรอ่ะพลิ้วไหวนะครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงโดยตลอดนะครับ ในเรื่องต่างๆ และตอนนี้ผมเองก็กำลังจะทำคลิปเกมอื่นๆลงมาด้วยนะครับ นอกจาก War Robot เป็นหลักแล้วก็ยังมีเกมอื่นๆ เพราะ ยังมีเกมอีกมากมายครับที่ออกมาใหม่นะ ช่วงนี้ห่างหายไปเลยครับกับช่วงหลังลองเกมนะครับ แล้วก็เกม ที่ผมเคยบอกไว้ครับ อย่างเช่น อาร์ โอ วี นะครับ ก็จะลองกลับมาเล่นใหม่ดูครับ แต่อาจจะไปเล่นอยู่ในช่อง RSG หลังสตรีมเกมอะไรประมาณนี้ครับ อ้าว เกมกลับมาสูสีแล้วครับช่วงนี้ครับ นะครับเนี่ยครับเกาะกลุ่มกันไปครับแหมมีหมอถึงสองตัวเอาหมอโดนยิงครับ หมอถอยแล้วฮะ นี่ครับจังหวะนี้หมอถอยฮะ นะครับ อ้าวหมอตายเลยเหรอ หมอตายไปหนึ่งตัวครับผมก็เรียกได้ว่า ดุเดือดเลือดพล่านฮะจังหวะนี้กำลังเดินเกมครับลุ้นกันใหญ่ฮะปึ๊บโดดไปฮะ โนเดนครับหวังว่าจะสังหารเจ้าโนเดนให้ได้ฮะตอนนี้ support ของเราหมดรู้สึกตัวจะหมดแล้วนะครับ นะครับตอนนี้ก็ต้องแยกกันทำทีมครับเดี๋ยวดูความแตกต่างนะฮะ โดนยิงครับเลือดสาดเลยครับตอนนี้ครับโดนยันแม่เลยฮะ นี่ครับพอไม่มี support ครับ ต่างคนต่างได้ครับผมก็คิวครับแล้วก็ตายไปด้วยนะ นี่ฮะ เริ่มต้องลงหุ่นครับ จังหวะนี้ จริงๆแล้วการเล่นในโหมดต่างๆนะครับมันก็มีเสน่ห์ของมันไปนะครับ นะเกมแต่ละเกมนะครับก็มีเสน่ห์นะครับเพื่อนๆอยากให้ผมลองทำคลิปเกมแนวไหนก็สามารถบอกได้นะทุกคนนะครับเพราะผมเชื่อว่าทุกคนที่เล่น War Robot เนี่ยต้องเล่นเกมอื่นอยู่ด้วยแหละผมเองก็เช่นเดียวกันครับผมก็เล่นตามอารมณ์นะ นี่ครับลากกันมาเลยครับ ผมตอนนี้ผมกลายเป็น support บ้างครับอย่างเจ้าเคปปี้เนี่ย เจ้าเคปลี่เนี่ยครับ ไม่ใช่เคปปี้นะเคปปี้เดี๋ยวเป็นอีกตัวนึงครับเจ้าเคปลี่เนี่ยจะเป็น support นะครับ tank support ที่ดีมากๆนะก็เรียกได้ว่ามีความทนทานครับเมื่อเชื่อมโยงกับเพื่อนครับนี่ฮะดูเจ้าไต้ฝุ่นฮะไต้ฝุ่นของน้องฟ้านี่ติดปืนนี่เป็น Mark สามนะครับเป็นปืนขาวนะเดี๋ยวว่างๆผมจะทำคลิปให้ดูนะครับ ว่าปืนขาวอย่างปืนกลเนี่ยธรรมดาเราเนี่ย จะแรงขนาดไหนนะเดี๋ยวว่างๆผมจะทำคลิปให้ดูครับ นะนัดกับน้องฟ้ามาทำให้ดูครับน้องฟ้านี่ตอนนี้อัพปืนขาวครับบอกถูกดีและใช้ดีด้วยนะ พออัพถึง Mark สามแล้วเนี่ย เล่นสบายๆครับลุยแบบนี้ครับเสียเปรียบฮะ เรียบร้อยแล้วครับ ยังไงครับ นี่ฮะยิงโอ้โหดุเดือดครับ บอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ดุเดือดเลือดพล่านครับผัดกันไปผัดกันมาครับพลิกไปพลิกมาสกอร์นี่แบบนิดเดียวนิดเดียวครับนี่ฮะได้คิวอีกแล้วครับ แหม นะครับ ก็ให้เพื่อนๆลุ้นกันจนจบเกมครับผมอย่าลืมนะฮะถ้าเกมสนุกนะครับมีสาระ ปะปนมาบ้างก็กดไลค์ให้เลยฮะอย่ามัวรอช้านะครับ คนดูของเราค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไลค์ค่อนข้างน้อยโอ้โหกิ้งเข้ามาโดนยันแม่ครับ นะครับแล้วผมก็จะนำเสนอเกมต่างๆนะครับที่เพื่อนๆชอบให้เพื่อนๆได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับผม นะดูกันให้จบครับ แล้วก็จะพบคำตอบครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะนี่ครับตรงนี้ครับว่าไงครับ เจ้าแมงป่องยิงฮะแมงป่องสอยครับแมงป่องกำลังจะสอยเพื่อนเราครับต้องยิงคุ้มกันครับนี่ฮะ โอ้โห หนีไปได้ครับรอบแรกรอบนี้ฮะ เกือบตายครับเพื่อนยังไม่ถอยนะทุกคน นะครับหือ จังหวะนี้ครับหือ นี่ฮะยิงครับ ลูกซองของเรานี่พอระยะเกินสักสามร้อยนะครับเริ่มบานครับยิงไม่ค่อยโดนนะ ต้องยิงระยะน้อยกว่าสามร้อยครับลูกซองตัวนี้ครับ นี่ฮะ มีทั้งระยะใกล้ระยะไกลครับ support คอยจัดลำดับกันหน้าดูครับยิงครับโอ้โหอีกนิดเดียวทุกคน อีกนิดเดียวเมื่อกี้ครับแมงป่องกำลังจะเสียท่าเราอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่ทันครับ เพื่อนๆสั่งถอยนะครับ ตอนนี้เราคิดว่าเราต้องถอยครับ นะฮะเพื่อรักษาสกอร์ครับเอาแต่มีเพื่อนอยู่ครับ ด้านล่างครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับอันนี้พวกผมสามคนเนี่ยกำลังจะถอยครับแต่เผอิญว่าเพื่อนเนี่ยเขาไม่ได้สื่อสารครับก็คือไม่มีไมค์สื่อสารอยู่แล้วนะครับโอ้โหโดนยิงครับนะครับเลือดลดเรียบร้อยครับแตกแมงป่องจะแตกครับว่าไม่แตกแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นครับแมงป่องวับกลับดันครับแล้วผมโดนยันแม่ครับโอ้โห เป็นเหตุกันเลยทีเดียวครับนะเกมนี้ก็ถือว่าก็เลยกลายเป็นเหตุกันเลยทีเดียวครับ นี่ฮะ นะครับ สูสีดูดีมากๆเลยนะครับผมเอาละครับผมยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับการเล่นต่างๆนะครับ ก็พยายามอย่าใช้อารมณ์นะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับโชคดีมากๆช่องผมไม่ค่อยมีอะไรที่ เป็นการคอมเมนต์ที่ไร้สาระนะครับส่วนมากเพื่อนๆเนี่ย จะมาคอมเมนต์กันด้วยความสนุกสนานนะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเอาละครับผมรักกันต้องไม่ข้ามโฆษณานะอย่าลืมกดไลค์ให้ไปถึง ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน กันไปเลย เอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้ากับการเล่นสนุกๆแบบนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม